สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีท่านพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆ เพราะผมจะมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับผม พระเครื่องทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆหลังจากหยุดไปเมื่อวานนะพี่ๆก็ได้พระเครื่องมาหลากหลายนะครับห้ามพลาดรับชมนะครับพยายามทยอยลงให้ชมทุกวันนะครับผม ยังไงก็ฝากกันนะครับพี่ๆทักทายกันได้นะครับพี่ๆฝากคอมเมนต์กันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมวันนี้เราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้นะครับเป็นพระเนื้อดินเก่านะครับพิมพ์จั่วทำพิมพ์คล้ายๆแนวพวกหลวงปู่บุญพวกอะไรนะครับพี่ๆนี่ผิวหิ่งๆฝุ่นๆเลยนะครับนี่เก่าเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ สอบถามกันเข้ามานะครับเนื้อหาแบบดูง่ายมากๆเป็นเนื้อดินเก่านะครับนี่ท่านใดรู้ที่ก็ฝากแนะนำได้นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนี่ฝุ่นๆหิ่งๆบ้านๆเลยนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆนะครับผมแต่ว่าเป็นเนื้อดินเก่าโบราณแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับผมท่านใดดูชอบนะครับน่าใช้มากๆเลยแบบว่ายุคเก่านะครับผมมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับองค์ต่อไปก็ห่างหายมานานนะครับพี่ๆเป็นพระร่วง นั่ง เทิดขนนกนะครับค่ายอดิศรนะพี่ๆเกจิปลุกเสกแบบหลวงปู่โต๊ะประดูฉิมพีหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลวงพ่อแพรโอ้โหเกจิแบบทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะพี่ๆรุ่นนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็เดิมๆนะครับรมดำเดิมๆนะครับเป็นพิธีใหญ่นะครับค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ๆประมาณปี14นะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับน่าเก็บมากๆถือว่าเป็นพระเครื่องสุดยอดพิธีใหญ่นะครับผม องค์ต่อไปเลยนะครับก็จะเป็น พระธาตุพนมนะพี่ๆปกติเราจะได้เคยได้เป็นพิมพ์เล็กมานะอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้คือตัวถังกรอบเก่าเดิมๆเลยนะครับนี่พิธีปลุกเสกเกจิแบบโหสายอีสานเยอะมากๆเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีพระอาจารย์ฟั่นนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมาครับอันนี้เขาก็จะเป็นรอยแยะเดิมนะพี่ๆจะอยู่ในกรอบเก่าเอาเป็นว่าหลักร้อยเบาๆพระแทบจะติดหน้าตาสวยๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผม องค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆก็จะเป็นสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะพี่ๆนี่อันนี้เนื้อแห้งมากๆเลยนะครับพิมพ์นิยมอยู่นะพี่ๆหลังตาแผ่นดินแบบคมชัดมากๆนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับหิ่งๆบ้านๆดีจังเลยนะพี่ๆพระกดได้หนาลึกชัดนะครับผมนี่เนื้อดีมากๆเลยนะครับท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมตาแบบลึกปึ๊ดเลยนะพี่ๆองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆก็จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญดอยตุงนะพี่ๆองค์นี้สวยมากๆเลยนะครับพระบรมธาตุดอยตุง 2516 หลังครูบาศรีวิชัยองค์นี้ที่สวยแชมป์เลยนะพี่ๆคือผิวจะประหลอดฟ้าเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญสวยแชมป์เลยนะพี่แล้วก็เป็นพระพิธีใหญ่นะพี่ๆน่าเก็บมากๆนะครับผมและที่สำคัญนะครับแท้ดูง่ายแล้วก็ราคาหลักร้อยจับต้องได้นะครับผมท่านใดหาอยู่นะครับน่าเก็บไว้อนาคตนะครับพี่ๆ แล้วก็ได้พระชัยหลังช้างมานะครับมีพี่ๆสั่งกันมาเยอะเลยนะครับเอาองค์ละ250นะพี่หลังพปรปี30นิยมนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับและเกจิอีกมากมายนี่อันนี้สวยทั้ง3เหรียญเลยนะพี่ๆท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระชัยหลังช้างนะครับผมคือสภาพเดิมหมดเลยนะพี่ก็คือซองเขาก็เดิมนะพี่ๆดูแล้วเจ้าของดันไปแกะออกหมดนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็มีพี่ๆสั่งกันเข้ามานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มรุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับนี่กระไหลทองสวยๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับสุดยอดเกจินะครับผมหลวงพ่อจวน เกจิดังสิงห์บุรีนะพี่ๆแล้วก็อันนี้ปี 2518 นะพี่ๆถือว่าเป็นรุ่นนิยมอยู่นะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็ได้ พระเครื่องวัดปราสาทนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่ๆองค์นี้นี่สวยแชมป์เลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับดูง่ายมากๆเลยนะครับหลวงพ่อแทนหลวงพ่อจงโอ้โหและเกจิอีกมากมายหลวงพ่อทิมวัดช้างให้มีส่วนผสมของหลวงปู่ทวดปี 97ด้วยนะพี่ๆเดี๋ยวลงกล้องให้ดูหน่อยนะพี่ๆนี่สภาพแบบสวยหลวงปู่สุขนี่คือติดจมูกปากเลยนะพี่ๆสวยมากๆผิวนี่แห้งๆเดิมๆฝุ่นๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมพระแท้ดูง่ายๆนะครับน่าเก็บมากๆพระเครื่องวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับผมองค์ต่อไปก็ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวนะพี่ถือว่าเป็นเหรียญหายากนี่อันนี้สวยเดิมๆนะครับปี 2500 วัดโพธารามวัดไผ่ลงวัวนะครับผมนี่อันนี้ก็ยังมีผิวไฟๆอยู่นะครับพี่ๆนี่สวยงามมากๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่ องค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆอันนี้ก็โอ้โหนี่แชมป์เลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแสงนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับวัดหลัก ศิลานะพี่ๆบุรีรัมย์2520 อันนี้เป็นเหรียญเล่นเลยนะพี่ๆนี่สภาพโอ้โหลมน้ำตาลคือแบบไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับตัวตัดนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับยุค 2500 นี่กว่าจะเป็นตัวตัดประมาณนี้นะครับตัดและฉีกขาดนะครับพี่ๆนี่สวยแชมป์นะครับท่านใดรู้จักมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับผมแล้วก็ได้เหรียญหายากนะครับไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม เป็นเหรียญรุ่นปลอดภัยมั่งมีสีสุขนะพี่ๆอันนี้ก็ปี 18 นะพี่เหรียญผิวไฟแดงเดิมๆเลยนะครับผมไม่ผ่านการใช้เลยนะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นนิยมนะพี่ๆปี2518นะครับผมเหรียญรุ่นปลอดภัยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆผิวไฟนี่คือแห้งๆฝุ่นๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนี่หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด วัดพระโคะนะครับสมทบทุนสร้างนะครับพระบรมราชาอนุสาวรีย์นะครับพระเจ้าตากสินนะครับสุราษฎร์อันนี้โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นพิธีใหญ่มากเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับมีหมายเลขตรงนี้ด้วยนะพี่ๆนี่มีหมายเลขโอ้โหดูง่ายมากๆนะครับผมอันนี้เป็นเหมือนการโรยตะไบทองพวกอะไรนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับรุ่นหญิงหยางนะพี่หญิงหยางนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นหลวงปู่ทวดก็สุดยอดเลยนะพี่ๆนี่สภาพนี่คือสวยคากล่อง พระเครื่องพวกนี้นะพี่ๆต้องจองนะพี่ๆต้องจองเลยแบบโอ้โหไม่งั้นไม่ได้นะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันนะครับแล้วก็ได้สมเด็จวัดระฆังนะครับนี่สมเด็จวัดระฆังรุ่นเป็นไม้นะพี่ๆนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นนิยมนะครับเป็นไม้เก่าอุโบสถวัดระฆังนะครับสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นอันนี้พุทธาภิเษกพิธีใหญ่มากเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่อันนี้จะเป็นไม้แกะนะครับสมเด็จเก่าใช้ไม้ที่วัดระฆังนะพี่ๆนี่ถือว่าโอ้โหต้องสั่งจองสมัยนั้นเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่เดิมๆเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็ยินดีแบ่งปันได้นะครับผมและองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆองค์ต่อไปก็จะเป็นพระชัยนะครับ สมัยอยุธยาวันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นะบ้านๆเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็สภาพก่อนตามกาลเวลาเนื้อสำริดหน้าตักน่าจะประมาณนิ้วครึ่งได้นะครับพี่ๆนี่โหเก่ามากเลยนะครับแต่ว่า สมัยก่อนเขาก็มีการแปะกาวไปอะไรนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับนี่รักทองแห้งๆเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆนะครับผมก้นหูก้นแบบก็แบบพระพวกนี้นะพี่ๆอยุธยาเขาจะแบบบางมากนะสังเกตพระบูชารุ่นเก่าๆนะครับนี่เขาจะบางแล้วก็จะและการเวลาหลายร้อยปีนะพี่ๆ ก็จะลั่นหมดนะครับผมนี่หาสภาพสมบูรณ์ยากแต่องค์นี้ได้ศิลปะสวยๆนิยมเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อแฉ่ง อันนี้ก็เป็นประจำวันเนื้อดินพบเจอน้อยเหมือนกันนะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังถือว่าเป็นพระยุคแรกๆและที่สำคัญนะครับ ดูง่ายมากๆเลยนะพี่ๆนี่บ้านๆเลยนะครับผมดูเนื้อดินซุยๆละเอียดละเอียดนะครับผมท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันและอันนี้ก็ได้มาซองเดิมๆเลยมีพี่ๆสั่งกันเข้ามาเยอะนะครับลูกอมเสือหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินอันนี้ซองเดิมจากวัดเลยนะครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันมานะครับเอา500 บาทนะครับซองเดิมๆนะครับผมแล้วก็ได้หลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์สุกโตเล็กนะครับนี่หลังจานนะครับวัดกำแพงอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอันนี้พิมพ์เล็กขนาดห้อยคอนะพี่ๆนี่สวยเดิมๆนะครับแล้วก็ได้นางพิมพ์นางพญามานะครับพี่ๆพิมพ์นางพญาจะพบเจอน้อยนะครับผมนี่หลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงท่านใดมีมุมมีทางนะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับถือว่าเป็นเกจิดังเมืองสิงห์บุรีนะครับผมแล้วก็องค์ต่อไปก็เป็นสมเด็จหลวงพ่อคูณอันนี้หายากมากๆเลยนะครับรุ่นคูณเจริญทรัพย์นะพี่ๆนี่ปี 2537 เป็นลงสีอย่างนี้นะครับพี่ๆแล้วก็ตะกรุดทองคำนี่เต็มเลยนะพี่ๆนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ฝังตะกรุดทองคำแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สวยงามและแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้สวยรุ่นนี้คือแบบถือว่าเป็นรุ่นฮิตเลยนะพี่ๆตะกรุดแทบโอ้โหหลายสิบดอกนะพี่ๆแค่ตะกรุดก็คุ้มแล้วนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับกล่องเดิมๆดีครับผมองค์สุดท้ายของเราก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ พ่อโสธรมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผมนี่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับรุ่นกรมศุลกากร120 ปีปี 37นะพี่ๆนี่สวยงามมากๆอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่จะมีเล็กกลางใหญ่นะครับผมท่านใดมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอันนี้ก็ดูง่ายมากๆนะครับเจ้าของไปจองมาสมัยนั้นนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมนะครับแล้วก็สนับสนุนทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากทักทายกันหน่อยนะครับผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ